สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูฐิตารีย์หรือคุณครูน้ำหอมจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับคำศัพท์ในบทที่หนึ่ง แล้วก็บทสนทนาสั้นๆ ให้นักเรียนได้อ่านได้ฝึกพูดกันนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว ไปกันเลย มารู้จักคำศัพท์ทั้ง แปด คำจากในหนังสือหน้า สิบเอ็ด กันเถอะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปิดหนังสือควบคู่กับคลิปนี้ไปด้วยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น คำศัพท์คำที่หนึ่ง ประเทศ จีน อ่านว่า China ใครอยู่ประเทศ China ถ้านักเรียนเปิดหนังสือก็จะเห็นว่าเป็นผู้ชาย ชื่อลี อยู่ประเทศ China ก็คือประเทศจีนนะคะ คำศัพท์คำที่สอง Japan ประเทศญี่ปุ่น คนที่อยู่ญี่ปุ่นก็คือ มิโกะ คำศัพท์คำที่สาม ยู เอส เอ อเมริกา คนที่อยู่อเมริกาก็คือ ปีเตอร์ และคำที่สี่ Thailand ประเทศไทย คนที่อยู่ประเทศไทยก็คือมาลิ เป็นผู้หญิงถือดอกบัวนะคะ คำศัพท์คำที่ห้านะคะ England ประเทศอังกฤษ คนที่อยู่ประเทศอังกฤษก็คือคนที่ชื่อว่าเจมส์ ต่อไปคำที่หก สิงคโปร์ คนที่อยู่สิงคโปร์เป็นผู้หญิงผมสั้นชื่อลิน ลอลิงสระอิ นอหนู ลิน คำที่เจ็ด Korea ประเทศเกาหลีนะคะ คนที่อยู่ประเทศเกาหลีคือคนที่ชื่อว่าคิม คอควายสระอิ มอม้า คิม และประเทศสุดท้าย ออสเตรเลีย คนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียก็คือผู้หญิง ผมสีทองทองส้มๆนะคะ ชื่อว่าซูซาน อันนี้จะเป็นประโยคคำถามนะคะ อยากจะรู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยมาจากประเทศอะไร มาจากที่ไหน เราก็ใช้คำว่า Where are you from อีกครั้งนะคะ Where are you from คุณมาจากที่ไหน หรือคุณมาจากประเทศอะไร ซึ่งเมื่อเพื่อนเราถามแล้วเราก็จะต้องตอบใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ I am from จุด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  นักเรียนจะเติมประเทศอะไรก็ได้ จะตอบประเทศไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่ในตัวอย่างก็คือ I am from Thailand ฉันมาจากประเทศไทย อีกรอบนะคะ I am from Thailand การแนะนำตัวเองอย่างง่ายๆนะคะ เมื่อมีเพื่อนเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเราเป็นเพื่อนใหม่ หรือเราไปเจอใครก็แล้วแต่ แล้วเราอยากพูดคุยด้วย เราก็แนะนำตัวเองก่อนเลย ง่ายๆ ด้วยคำว่า Hello my name is ตามด้วยชื่อของนักเรียน แล้วก็บอกว่าฉันมาจากไหนก็คือ I am from Thailand ฉันมาจากประเทศไทย อ่านักเรียนลองฝึกดูนะคะ พูดตามคุณครูก็ได้ Hello my name is จุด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  I am from นักเรียนอยากจะมาจากประเทศไหนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียน หรือจะตอบประเทศไทยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาอีกบทสนทนาหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถามในชีวิตจริงและเราถามจากในหนังสือเรียนหน้า สิบเอ็ด นะคะ โดยคำถามแรก เขาถามว่า Where is Susan from? นักเรียนเปิดดูที่หน้า สิบเอ็ด เลย ซูซานมาจากประเทศอะไร นะคะคำตอบก็คือ Susan is from Australia ในหนังสือจะเห็นอยู่แล้ว ซูซานผมสีทองนะคะ ส้มๆทองทองอ่ะ ซูซานก็มาจากประเทศออสเตรเลียประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองให้อ่านอีกครั้งหนึ่งคำถามค่ะ Where is Susan from? ซูซานมาจากประเทศอะไร คำตอบ Susan is from Australia ซูซานมาจากประเทศออสเตรเลีย โอเค วิธีการที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนดูที่คำถามก่อนเลย เห็นคำว่าถามไหมเอ่ย อ่า แล้วก็มีคำว่า where is บวกกับชื่อใครก็ได้ใน แปด คนด้านบน ใช่ไหมมีลี มิโกะ ปีเตอร์ อะไรเยอะแยะเลย แปด คน เอามาใส่เลือกหนึ่งชื่อ แล้วก็ตามด้วยคำว่า from จบแล้ว อันนี้คือประโยคคำถามได้แล้ว ประโยคคำตอบ สมมติว่านักเรียนเลือกคนชื่อมิโกะ เพราะฉะนั้นประโยคคำตอบของนักเรียนก็ต้องเป็นมิโกะนะ ไม่ใช่ว่าถามว่า ไม่ใช่ถามเจมแล้วจะมาตอบมิโกะไม่ได้คำประโยคคำถามเลือกชื่อใครมาประโยคคำตอบก็ต้องเป็นชื่อเดียวกันนะคะ ก็ตามด้วย is from แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศ ดูหน้า สิบเอ็ด นะคะ มันจะได้เข้าใจง่าย มันต้องใช้ควบคู่กัน อย่างตัวอย่างก็คือ where is Susan from? คำตอบก็คือ Susan is from Australia คำถามและคำตอบต้องเป็นชื่อเดียวกัน อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้ลองทำดูสองข้อ คุณครูเขียนไว้แล้ว ถ้ามีเส้นสีแดงเนี่ยให้เติมชื่อคน เส้นสีเขียวเนี่ยให้เติมชื่อประเทศ แล้วนักเรียนก็อย่าลืมว่าชื่อคนต้องเหมือนกันทั้งสองชื่อนะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือสับสนย้อนกลับขึ้นไปดู หรือเลื่อนคลิปไปดูก่อนหน้าไปดูตัวอย่างซิว่าคุณครูเนี่ยทำยังไง แล้วก็อย่าลืมเปิดดูหน้า สิบเอ็ด ควบคู่กันไปด้วยนะคะ